วันนี้บ่โดนกลายเป็นผู้เฒ่า
กลายเป็นผู้เฒ่า
แม่นบัด
จากงูเนี่ยเปลี่ยนสภาพกลายเป็นคนเฒ่าเลย
แม่น
โอ้
เป็นผู้เฒ่า
ครับ
เดี๋ยวจะหลงเว้าอีหยังกับเล่าบุ
อ่า
เนี่ยบอกเป็นตัวเลขออกมา
โอ้
บอกเป็นตัวเลข
แต่เว้าลิ้นแข็งๆเนี่ย
อ่า
เว้าบ่ค่อยซัดดอกผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเว้าบ่ค่อยสัตว์
เพิ่นว่าจังไดเนี่ย
แล้วก็บอกว่าสี่ตัว
โอ้บอกมาสี่ตัว
บอกสี่ตัวเลย
บอกตัวเลขสี่ตัวเลย
ตัว
อิหยังวะเก้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผมผมมาใหม่เด้
ฮะ
ซื้อหยังก่อนซื้อหยังก่อนครับ
คือซ้อครับ
ซื้อซ้อ
สายยาเป็นอหย่างเนาะ
อันห้องก็ครั้งแรกนี่ค่ะนี่เพราะว่าเพิ่นฝัน
อืม
ฝันได้จับจูดเลย
จับจูดเลยอ๋อแสดงว่า
ตอนได้ออกคลิปจักเที่ย
อ๋อบ่ท่านได้เคยมาเอาคลิปน้ำเล่าจังเทื่อ
แม่นแต่ว่าเราฝันก็เลยอยากได้คลิปน้ำเล่า
อ๋อ
ถามคนนี้คนนี้คนมันนอนนี่เป็นปลา
ไอ้นี่
เป็นแบบ
เออนี่ล่ะเว้าประวัติเล่าเว้าประวัติอันห้องค่ำให้เพิ่นฟังแหน่อัน
เงียบตักครั้ง
ไอ้ซ้อเพิ่นอยากได้ยิน
อืม
ห้องท
ห้อง
ห้องค่ำ
ประวัติมาจังได
ตะกี้เพิ่นก็มันเป็นทางเที่ยวเขาเจ้าไปนี่ไปฮอดโคกย่าย
เป็นปูก็เป็นหญ้าครับ
เออเอิ้นแต่ย่าย
บกย่าย
แม่นโคกย่ายอยู่ฟังพุ่น
ครับ
ตอนเขาเจ้าดีเที่ยวไปนี่ล่ะ
คนโบราณเที่ยวเส้นนี้แม่นบ่
แม่น เส้นนี้ครับ
อ๋อ
เส้นนี้
ครับ
คือได้ยินข่าวว่าอั่นผู้ใดจ๋าอีหยังก็ร้อยบกกันทุกคนติแม่นอยู่บ่
แล้วแต่ผู้ดีนี่แหละครับแล้วแต่ผู้แข็งบ่แข็งทุกมื้อนี่
อ๋อมีอีหลีบกบักร้อยบกนี่ยังมีแม่นบ่
นี่คือเอาแหละครับ
ล่าสุดนี่เร็วๆนี่มีอยู่บ่
ช่วงนี้บ่ปานไหนครับ
บ่ปานใด
แม่นเด็กเงียบไปอยู่
แต่ประวัติเคยมี
แม่น
ร้อยบกคือหยัง
เขามาบริเวณนี่เว้าบ่ดีบ่หยังนี่ลบหลู่นี่แม่นโลด
มีหลานนี่ผู้หนึงตัวช่วงสงกรานต์บ่
สงกรานต์ปีนี้ปีนี้นี่
พี่ไก่ครับ
อ๋อ
หลาน
ไว้ไว้นี่
มันว่าสิมานี่ไหมมันไว้มาหาลุง
ครับ
มันว่าหันลุงมามาได้ไปเผาห้องค่ำเนี่ยท่าน
อืม
พูดแล้วไหลลงมาแต่หมองหม้อตีนบ้าน
อืม
คืองูลอยน้ำมาปีนท้องอยู่เลยเขาไฟฟ้าหน่อยอยู่มึงที่ขึ้นหม้อ
โอ้
มาบ่ฮอดห้องค่ำจ้
บ่ฮอดซ้ำคือปีนท้องอยู่หั่น
อืม
เนี่ยเพราะว่าไม่เชื่อจะลบหลู่เนาะ
อ่า
แสดงว่าเจ้าที่มันศักดิ์สิทธิ์คักเนาะครับ
ว่ามาเผาห้องค่ำบ่ได้
มาเผาห้องค่
ปาก
ลุงมามาเดี๋ยวเผาห้องค่ำเด้อท่าน
ำอ่า
ก็บ่ทันได้เข้าไปหามันท่านดอก
เออ
ความกันเลยพุ่น
ขนาดเราอยู่พุ่นได้ยังถือเลย
แม่นบอกโทรศัพท์กัน
อ่าอันนี้มานอนอยู่นี่แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ้
ที่มาแต่ช่วงเฮ็ดหน้า
อ๋อมานอนในช่วงเฮ็ดหน้า
ครับเฮ็ดหน้า
แล้วให้แล้วหน้าแล้วก็สิเมื่อ
แม่นไปเฮ็ดงานตัว
อื เป็นตะขังอยู่ได้นอนนอนอยู่นี่มีฝันมีหยังนี่บ่
ก็มีแหละครับส่วนมากที่เป็นฝันเห็นงู
ฝันเห็นงู
งูใหญ่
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 สีดำ
พญานาค
สีด
ฝันเห็นย่ำใดก็บ่บ่ตัวน้อยเท่เด้อตัวเก่านั่นล่ะแต่มันเป็นตัวใหญ่
อืม
ปู
ำน่าจะเป็น
ส่วนมากที่ในความมันนี่ผมนี่เอิ้นตะปู
ครับอืม
เป็นจังใดประวัติเพิ่นที่ว่าฝันงวดนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันจนว่าเพิ่นบอกเลขเพิ่นเพิ่นฝันฝันแบบใด
โอ้ยในความฝันก็ถามหาเล่านั่นล่ะ
บ่
แต่ว่าก็อยู่กุกบกคือเก่า
กกบก
ฝันเห็นย่ำใดก็ได้แม่น
กกบกอยู่ข้างหลังนี่
แม่น
โอ้นี่นี่กกบกนี่พี่น้องต้นบกบกต้นบกบกนี่นี่นี่ต้นบกบกไง
ฝันเห็นย่ำใดก็อยู่ต้นเก่านี่ล่ะ
ฝันฝันว่าจังไหนเว้าความฝันสู่ฟังเลยครับ
โอ้ยก็ไปถามหาเล่าเนาะปูไปทางไหนเนาะมื้อเนี่ยว่าซั่นเนาะคือบ่เห็นเนาะว่าซั่น
อืม
เห็นแต่ต้นไม้เลี้ยวไปทั้งเฟ้ยต้นทั้งปลายบกก็บ่เห็นหน้าทุเดียวเห็นเล่าอยู่ทั้งบนเนี่ย
อ๋อปลายบกพุ่นน่ะ
ขดอยู่ล้วนขวดทั้งเทิงครับอยู่น้ำเฟ้ยข้างๆเราจังซี่ล่ะ
อืม
มื้อนั้นบ่เห็นเล่าเลยถามหาเล่า
ไอ้ที่เห็นนี่ฝันเห็น
ปูไปไสเนาะว่าซั่น
อ่าครับ
ก็เลยว่าบ่ดนเป็นต้นไม้แห้งอยู่ใกล้ล่ะล้มล้มลงมาต้นหน้าผม
ต้นไม้บ่หรือหยัง
แม่นต้นไม้แห้งผมถามหาเล่าบ่เห็นเล่า
อืม
แต่ว่าต้นไม้แห้งกลายเป็นงูใหญ่ตัวนั้นล่ะ
ครับ
ล้มลงแล้ว
อืม
แล้วก็เป็นงูแล้วก็มาหาอวยหนาวเลยผมก็นะ
ฝันเห็น
ก็ยกมือไหว้เล่า
เออฝันเห็นจะขึ้นครับนี่
ช่วงนี้มันเว้นตั้งเที่ยก็สามขึ้นสี่ขึ้นก็ฝันเห็นทีนึง
อืม
แต่ช่วงนี้สิฝันดูเด้
ฝันดู
งูตัวเดียวนี่
ฝันเห็นแต่งู
แม่น
ในในความคิดเฮาเนี่ยงูนี่เป็นพญานาคหรือว่าเป็นงู
แต่ว่าก็สิว่าได้เลยก็จักน่าสิเป็นหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าตอนงูเป็นงูใหญ่นี่ล่ะ
อืมแต่ว่าในความฝันน่ะเฮาคิดว่าปูเอิ้นเพิ่นว่าปู
แม่นเอิ้นตะปูดิ
อ่า
ผมเอิ้นตะปู
ปูนั่นผู้ใดยิง
ดังแล้วดัง
ฝันเห็น
เอิ้นตะปู
เออ
วันนี้ล้มลงแล้วแล้วเป็นงูแล้วมันมาก็ยกมือไหว้แล้วแล้วก็บ่เฮ็ดหยังดอก
ครับ
ซื่อๆก็
ครับ
วันนี้บ่โดนกลายเป็นผู้เฒ่า
กลายเป็นผู้เฒ่า
อืม
แม่นบัด
จากงูเนี่ยเปลี่ยนสภาพกลายเป็นคนเฒ่าเลย
แม่น
โอ้
เป็นผู้เฒ่า
ครับ
เดี๋ยวจักหลงเว้าอีหยังกับเล่าบุ
อ่า
แล้วบอกเป็นตัวเลขออกมา
โอ้
บอกเป็นตัวเลข
แต่เว้าลิ้นแข็งๆเด้
อ่า
เว้าบ่ค่อยชัดดอกผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเว้าบ่ค่อยชัด
เพิ่นว่าจังไดเนี่ย
แล้วก็บอกว่าสี่ตัว
โอ้บอกมาสี่ตัว
บอกสี่ตัวเลย
บอกเป็นตัวเลขสี่ตัวเลย
สี่ตัว
เลขกันอิหยังก็เก้าศูนย์แปดเจ็ด
เก้าศูนย์แปดเจ็ด
เก้าศูนย์แปดเจ็ด
แยก
แยกเนาะ
แปดเจ็ด
สี่ตัวเลยบ่
แม่นแล้วบอกสี่เลย
อืม
เก้าศูนย์แปดเจ็ดตัดเอาเด้อพี่น้อง
แยกแยก
เก้าศูนย์
ไอ้ที่เราเว้าบ่ชัดเนี่ยเฮาจับใจความได้
แม่น
เก้าศูนย์แล้วก็ขีด
เก้าศูนย์แปดเจ็ด
แม่น
โอ้บอก
ก็บอก
ชัดเลยตัว
สี่ตัวนี่
หลังจากบอกเลขเพิ่นว่าหยังอีกเนี่ยครับ
ก็เราก็บ่เห็นวางได้ดอก ว่าโดนเราก็หายตัวไป
หายตัวไป
เฮาสิแยกจังไดก็เก้าศูนย์แปดเจ็ด
ก็เก้าศูนย์ก็แปดเจ็ด
เฮาสิแยกออกเป็นจังไดเดี๋ยวให้
สามตัวสองตัว
สามตัวสองตัวสิแยกจังไดครับ
แยกบ่
ครับ
เดี๋ยวอันแยกก็สิคิดว่าเดี๋ยวเอาแปด
เอาแปด
แปดไว้หน้าก็ได้แทนหรือเก้าก็ได้แปดศูนย์
สามตัว
อันเดียวสามตัวก็แปดศูนย์เก้าเจ็ดก็ได้อันแยกก็ไปสองตัวก็
อืม
สลับกันเอา
เพิ่นมักจังซั่น
มักซั่น
สามตัวไหมครับพ่อสามตัวขอสามตัวครับ
สามตัวบ่
ครับพ่อจะจับตัวใดพ่อจะจับตัวใด
บ่พื้นบ่พื้นนี่ดิ
ครับ
แปด
สามตัวนี่บ่
ครับ
ครับสามตัวสิบตัวใดครับ
สามตัวก็ที
สามตัวจะได้
เอาเก้า
เก้าหยัง
แปดเจ็ดอีกตัว
เก้า
สามตัว
แปด
เก้าแปดเจ็ดอ่ะ
เก้าแปดเจ็ด
ตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่ง
ตัดศูนย์ออก
ศูนย์เอามามามาลงสองตัว
ไอ้นี่ความมักของ
แม่น
ศูนย์ออกมาแปดศูนย์
อ่าท่านผู้ชมท่านใดที่
เออ
บ่บ่มักตามที่เพิ่นจับจับเอาเจ้าของก็ได้เนาะ
จับเอาเองในสี่ตัวนี่ละ
ได้
อ่า
แต่ผม
อาจจะเป็นเก้าศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ด
สองตัวเราบอกไอ้แปดศูนย์
สลับกันไปหันละ
อ่าตัดเอาใน
แปดศูนย์กับเก้าเจ็ด
แม่นครับ
ถามพ่อซ่อไหมกันนะพ่อซ่อครับ
สองตัวนี่
ที่มักมักในใจมันตัวใดครับ
สองตัวบ่
ครับ
สองตัวมาเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
แม่น
เป็นเลขสื่อยากกันนะ
เลขอัน
เลขอันเลขตัว
บ่มันมาก็เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
แม่น
อ่ะ
วงกลมให้เลยเนาะพ่อเนาะ
ไอ้ฟันฟันนี่น่านละไปครับที่เพิ่นมาบอก
ขึ้นนี่
เมื่อคืนนี่นะว้าย
เอา
โอ้โหว่าจะมา
มันมาขึ้นนี่เด้อนี่
เอฟซีก็ไปตัดเอาเองนำเนาะ
ครับ
มีเลขอยู่สี่ตัวมีเก้ามีศูนย์มีแปดมีเจ็ด
แม่น
อ่าที่จับเป็นเก้าศูนย์จังซี่ก็ได้เก้าแปดก็ได้เก้าเจ็ดก็ได้ หรือว่าจะเป็นศูนย์แปดอ่าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดจังซี่ก็ได้เนาะ
พ่อช่อปูเพิ่นมาบอกพ่อช่อจำได้สี่ตัวเลยแม่นบ่
แม่นจำได้สี่ตัวเลยว่าที่เขียนไว้ยังมาขึ้นเพิ่นลุกขึ้นมา
เขียนไว้เลย
ว่านั่นวันนี้ว่าที่ลุกขึ้นมาเขียนอย่าลืม
อ๋อ
อย่าลืม
สี่ตัว
แม่น
เขียนหน่อยเลยอย่าลืม
ก็คิดว่าจำได้เรื่องบ่เขียนมาขึ้น
เก้าศูนย์แปดเจ็ด
เก้าศูนย์แปดเจ็ด
แล้วบอกเลย
เอาอันอันแยกให้ซ้ำนี่ละ
ละ
เอาซ้ำนี่ละอันไหนเอฟซีไปตัดเอา
เอาเอาเลขตัวเลขมาช่วย เอฟซีเบิ่งแหน่
พ่อช่อแยกสามตัวสองตัวเอาซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
เก้าแปด
ถูกต้องอยู่ป่ะครับ
คือคือ
อ่ะอ่ะโชว์
อ่ะพ่อ
พี่น้องก็ไปตัด
โชว์เขียนแล้วพิมพ์แล้ว โชว์ให้ เอฟ ซี ดูเลย
อ่ะท่านผู้ชมเนาะ
อ้าวทางพี่ก่อนเด้อก่อนเด้อ
เอาทางไหนก่อนละบาด
ทางพี่แล้วเนาะ
กล้องไหลพี่น้อง
ทางลงพิมพ์ก่อน
คนมาบอกเนาะ
ครับเก้าศูนย์แปด เจ็ดสามตัวนี่เพิ่นตัดให้เก้าแปดเจ็ดสองตัวนี่เก้าเจ็ดนะครับ แต่ว่าเลขสี่ตัวนี่แล้วแต่มักเด้อ
แล้วแต่ที่สลับกันเอา
สลับกันเอา
แม่น
เก้าศูนย์แปดเจ็ดนี่
บ่แน่เด้เพิ่นอาจสิ
ค่อยๆอวยมานี่นะครับ
ให้สี่ตัวมาสามตัวหน้าแล้วแต่สิหาใส่เพิ่นว่า อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้เก้าศูนย์แปดเจ็ดผู้ใดเห็นสี่ตัวนี้ก็ให้หาเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ
พอซอหันมาทางพี่นะครับ
อันพี่นะครับ
ทางนี้จักหน่อยนะครับตรงๆแน่บัดนี้
ผม เก้าศูนย์แปด
เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่าถ่ายไม่เป็นถ่ายแต่ด้านข้างสิว่า
เก้า
กล้องมันหลายครับ เพิ่นก็หันให้เบิ่งให้ครบทุกกล้องเนาะอ่ะสำหรับตัวเลขนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ของพ่อพ่อซอนะครับ
ครั้งแรกที่ออกคลิปเนาะพ่อเนาะ
แต่ฝันนี่เราฝันหลายเที่ยวแล้ว
ว่าสิบ่นี่เนาะ
เออ แต่แต่บ่ได้บ่เคยบ่เคยออกคลิปเนาะ
เก้าศูนย์แปดเจ็ด
เพราะว่าเราบอกว่าเราสิฝันเห็นงู เห็นแต่งูตัวเก่าๆนี่แหละ
งูใหญ่
อ่า
กับต้นบกกับต้นเก่า
ต้นบกกับต้นเก่านี่ต้นอยู่ข้างล่าง
คือ ต้นนี้บ่ต้นนี้เลยเนาะ
นี่ต้นบกใหญ่นี่
ต้นใหญ่นี่ต้นบกใหญ่นี่นะครับนี่ต้นบก
ครับส่วนมากปูเพิ่น
อ่ะพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึงก่อนที่จะจบคลิปเนาะ
ให้รัฐบาลไทยอย่างเดียวบ่ครับ
เลขบ่คุณต้องผมจะให้เลขงวดนี้เด้
ครับ
อืมงวดนี้เลย
สุเทียมีแต่ถามหาเราซื่อๆมีมีงวดนี้นะ
อืมครับ
คุณหูว่าเฮาสิมาบ่
เฮ็ดให้เป็นเขา
เอ้า ถ้าผู้ใดอยากเอาไปเสี่ยงอันทั้งเพื่อนบ้านก็ลองเอาไปก่อนก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้ เราบอกว่าเป็นของรบทรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมักชอบจงค่อยเอาเด้อบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วพันๆเป็นเพียงแนวทางนะครับผิดถูกจะว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลากันไปนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น.